สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ครับ นี่เดี๋ยวพามาดูเครื่องปั่นไฟโดรนนะครับ
จะเอาให้ได้เลย
ตัวนี้สวยครับ ตัวนี้พี่เจ้าของอู่แนะนำว่าน่าจะมีกับสี่แสนนะครับ เพราะว่ามันแต่งเยอะนะครับ นี่ นี่นะครับ ทีเด็ดนะครับ เครื่องปั่นไฟซิ่งนะครับ นี่นะครับ สวยงามมาก มีในตัดด้วยนะครับ ถอดไปเติมอยู่นะครับ นี่ราคาพี่เขาบอกว่าน่าจะสามแสนกว่ากับสี่แสนนะครับ เพราะของแต่งเยอะนะครับ นี่ ไทเทนะครับ <laughs> โอ้โห ทั้งคันเทอร์โบเทอร์โบนะครับ สุดยอดครับ